โอเค เอาล่ะพี่พีพร้อมแล้วนะครับเล่าประวัติไปเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูนะครับ พี่ชายคนโตของเรานะครับ
One, two, three, four. Do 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 ปะปะที่ย้ำและฉันบอกกับเธอไว้ ว่าฉันรักเธอ คนเดียวที่อยู่ในใจ เธอคือคนแรกที่อยู่ในใจ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคนไป
สวัสดีครับผมชื่อวรเวช ดานุวงศ์ชื่อเล่นชื่อแดนครับ ตอนนี้อยู่ม.4 โรงเรียนบดินทร์เดชาครับ ช่วงนี้นี่ยังไม่ต้องกังวลเรื่องการสอบ entrance ครับ ก็เลยขอมาทำตามความฝันก่อนนะฮะ ผมอยากเป็นศิลปินครับ ความสามารถพิเศษของผมก็คืออ่านบองสนอครับ ว้าว ให้โชว์เหรอ ได้ครับ พ่อคนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหลับกันทั้งหอ คือความสามารถพิเศษมีแล้วนะครับ แต่คนพิเศษยังไม่มีครับ สบายครับ ไม่ต้องรีบเชื่อพี่ เดี๋ยวดีเอง ส่วนศิลปินต่างชาติที่คลั่งไคล้ก็ต้องคนนี้เลยครับ เอลวิส เพรสลีย์ทาง ดีแล้วแหละที่แค่ชอบเขาแต่ไม่ทำตาม จริงๆผมออดิชั่นมาหลายครั้งแล้วล่ะครับ แต่มันไม่ผ่านสักทีครับ ทีมงานก็เลยบอกว่าให้ลองไปประกวด Star Challenge ดู จะได้โชว์ของหน่อย เป็นไงคิดถูกเยี่ยมมากเลยน้อง มาที่ไอดอลของผมกันบ้างครับ ผมปลื้มพี่ดังพันกรสุดๆไปเลยฮะเนี่ยมีคนชอบบอกเลยว่าหน้าตาก็คล้ายเสียงก็เหมือน ผมว่าก็ไม่ค่อยหรอกนะครับ <laughs> เขินมากเลยเวลามีคนมาพูดอะไรแบบนี้เนี่ย แล้ววันนี้นะครับแดนจะทำให้เต็มที่นะครับด้วยเพลงที่เคยใช้ประกวด Star Challenge นะครับ เพลงนี้เป็นของพี่ดังไอดอลของผมเองนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้แดนด้วยนะครับ
จนดูเหมือนคนเสียความมั่นใจ ดูดีแค่ตัวหัวใจนั้นตายสักครั้ง ลากอดเธอ
กีตาร์ไปด้วยน่าจะท้าทายดีนะ ความสามารถอื่นๆของบิ๊กเหรอครับ จริงๆแล้วมีฟันดาบไทยนะครับ แล้วก็ ควงพองไฟแบบจุดไฟได้ครับ แต่วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมมานะครับกลัวว่าพี่ๆจะหัวไหม้กันหมด <laughs> ตลกนะพูดแซวเล่นๆครับพี่ ศิลปินที่ชื่นชอบอ๋อก็มีหลายคนเลยครับ อย่างพี่เจมส์นี้ก็เคยเอาเพลงมาออดิชั่น ส่วนที่ชอบมากๆอีกคนก็คือพี่โดม ชอบเหมือนกันใช่ไหมครับ วันนี้บิ๊กเลยขอเลือกเพลงความหมายดีๆของพี่โดมมาร้อง ช่วยบิ๊กร้องด้วยนะครับ
ได้น้องโห
ใช่ไหมครับ จริงๆเป็นคนแบบว่าแบบ ก็ธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมครับแบบคุยกันธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออใช่ครับ
ขอโทษพี่ขอโทษพี่แบบ
เออ
ได้ดูพี่ มีคอนเสิร์ตครั้งหนึ่ง
อ่ะ
พี่แบบ แต่งตัวเป็น เรา
อย่างนี้เลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
มีเหมือนแบบว่ามีแฟนคลับส่งมาให้ดูบอกว่า
อ๋อ
สุดยอดเลยว่ะ
ชอบใช่ไหมไม่โกรธอะไรพี่ใช่ไหม
ชอบชอบ
ชอบชอบคิดนะ
ทำไมไม่คิดนานอ่ะ
ชอบมาก
ชอบมาก
ใช่ครับเพราะว่าขอบคุณพี่ที่แบบนึกถึงแบบว่านึกถึงทอย
ถามทอยจริงๆรู้จัก เคยเห็นพวกเรารู้จักมาก่อน
รู้จัก D2B ไหมรู้จัก D2B ไหมครับ
รู้จักอยู่แล้วพี่
รู้จักเหรอ
รู้จักอยู่แล้วครับเคยเห็นตอนที่เล่นเป็นหนังเป็นเหมือนนักมวย
เป็นนักมวยสายสนิท
อ๋อ
ต้มยำกุ้ง พอไปคุยข้างหลังวะ
นี่ไงพี่บอกแล้วเหมือนในข่าวเนี้ยเลย
ไม่อันนี้ไม่ใช่พูดเรื่องมัน
อ๋อ โอเคเข้าใจ
ขอบคุณทอยมาก
รู้จัก D2B ใช่ไหมครับมีใครบ้างครับมา
พูดชื่อเลย ในวงอ่ะ
ในวงมีใครบ้างครับ
พี่บีม
โอ้
พี่แดน
ครับผมอีกคน ต้องพูดได้ถูกนะครับเพราะว่า
พี่บีม
แซวเล่นนะ
เห็นแฟนคลับ D2B วันนี้แล้วรู้สึก
เยอะมากเยอะมากๆบอกว่า น่าอิจฉาเลยแบบ
เหรอครับ ทดลองคือแฟนคลับแต่ละกลุ่มเนี่ยพลังเสียงไม่เท่ากันอยากลอง test เสียง เด็กกิ้งแฟนคลับ D2B ครับลองขอเสียงดู
แฟนคลับ D2B ส่งเสียง
เดี๋ยว
มันเป็นการขอเสียงกรี๊ดที่แบบ ไม่แปลกจริงๆ
คือถ้าผมอยู่ข้างล่างแล้วทอยบอกแฟนคลับ
แปลกจริง
D2B ขอเสียงผมจะคิดว่า
มันจะมีจังอีกจังหวะนึงเนี่ย
ใช่ไหมคิดได้ยังวะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ทอยลอง ขอเสียง แฟนคลับ The Toys เลยเนี่ยตอนนี้ลองดู นี่ไม่เชื่อลองดูไม่เชื่อ1 2 3
แฟนคลับ The Toys ส่งเสียง
แค่นี้ก็ได้เหรอ ใช่ไหม คือรู้ไหมเนี่ยแหละคือที่เรากล้าให้ทอยขอเสียงเพราะว่า
ครับ
แฟนคลับเราในนี้มีหลายๆคนที่ใช้ account นามสกุลทอย
ใช่ แบบประมาณแบบ ชอบ D2B จังเลยชื่อปุ๊บสมมุติว่าชื่อน้องเกดน้องเกดลาลาลอย
โอเค ขอบคุณนะอย่างที่บอกขอบคุณน้องทอยมากๆซึ่งเดี๋ยวพี่ทั้งสองคนเนี่ยจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับเพราะพี่ต้องมาโชว์อีกแต่ใช้เวลานานประมาณนึงแต่จะฝากเวทีนี้
ใช่ ทีนี้เดี๋ยว เราจะฝากไว้ที่ทอยเหรอ ให้เขาแบบ
จะฝากเวทีนี้ให้ทอยช่วยพูดคุย entertain แฟนคลับของ D2B และแฟนคลับของน้องทอยนะครับจนกว่าบนจอจะขึ้นว่านะมันมีจออยู่ข้างหน้าลูก
มันมีจอ
จนกว่าบนจอจะบอกว่าแดนบีมพร้อมแล้วแล้วทอยก็ค่อย
ว่า
bye bye แล้วลงไป ง่ายๆทอย
ระหว่างนี้ก็คือ ทอยก็จะทำอะไรก็ได้ครับ
ครับ
ครับผมทำอะไรก็ได้ที่ไม่ผิดกฎหมายครับทำได้หมด
โอเคนะครับงั้นพี่ขอฝากแฟนคลับพี่ไว้ให้ทอยด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค สบายดีไหมครับสบายดีไหม โอเคครับขอบคุณครับ คือแบบว่าเพลงหมดแล้วจริงๆเตรียมไว้แค่สองเพลงใช่ก็ เจ็บนิดเดียวไม่มีครับเลย ก็ ขอบคุณมากๆขอบคุณ D2B มากๆที่ นึกถึงกันแล้วก็แบบว่าขอบคุณที่ได้มาเป็นแบบส่วนหนึ่งของ moment ดีๆแบบนี้ส่งเสียงให้ฟังหน่อยได้ไหมแบบ ขอบคุณมากครับผม เหมือนเมื่อวานพี่โฟน่าจะมาเป็น guest เหมือนกัน เรามีVTR พี่โฟไหมฮะ
โฟเชื่อว่า หลายๆคนในที่นี้อาจจะรู้สึกคล้ายๆโฟกันหมดนะคะ เมื่อตอนเด็กๆ เวลาโฟเลิกเรียนเนี่ยสิ่งแรกที่ทำเนี่ยก็คือไม่ได้มารอแม่ไม่ได้มารอแม่มารับนะคะ แต่ว่าใจจดใจจ่อจะออกไปหน้าโรงเรียน เพราะว่าจะไปซื้อรูปถ่าย D2B รูปละ3 บาท 5 บาท ใครเคยซื้อบ้างคะขอดูมือหน่อย ดีใจจังเลยมีเพื่อน ซื้อเพื่อมาเก็บใส่กระเป๋าตังค์ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่แม่ให้มา แม่ไม่ต้องเสียใจนะ หนูมีรูปผู้ชายเต็มบ้านไปหมดเลยตั้งแต่เด็กๆเลย <laughs> เรื่องรูปใส่กระเป๋าตังค์ยังไม่พีคเท่าไหร่ ในที่นี้มีใครขั้นกว่ากับโฟไหม เอารูปไว้ใต้หมอนมีไหมคะ มีไหมคะข้างบนมีไหมคะรูปไว้ใต้หมอน ก็มีแบบก็มีอยู่เนาะก็หนักอยู่นะคะ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย กล่องเหล็ก กล่อง มันคือกำลังใจของเราเวลาแบบ เรียนหนังสือหรือจะเอากล่องเหล็กเล็ก ๆ มาใส่ตังค์อะเนาะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบตื่นเช้ามาอยากไปโรงเรียนเห็นหน้าผู้ชายอ่ะเปิดดินสอมานู่นนี่นั่นเข้าใจเราเพื่อนกัน ถ้างั้นเป็นแบบเดียวกันเลยไม่ต่างกันนะคะ แล้วพวงกุญแจล่ะคะมีไหม ขอถามนิดนึงเป็นรูป D2B ทั้ง3คนเลยไหมคะ อ่ะ อันนี้ต้องต่างจากฉันแหละ ใครแขวนเฉพาะรูปพี่บิ๊กขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ อ่ะใครรูปพี่แดนขอเสียงด้วยค่ะ พี่บีมสวยแล้ว ใครรูปพี่บีมคะ สุดยอด ดีใจแทนพี่ๆเขามากเลยที่ ยังมีแฟนๆรักพี่เขาเหนียวแน่นขนาดนี้นะคะ เมื่อกี้ก็ แอบดูอยู่หลังเวที น้ำตาก็แอบซึมๆเหมือนกันดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ
โอเค อยากพูดแบบว่าเก่งๆแบบพี่โฟ <laughs> โอเค ผมคิดว่า D2B น่าจะพร้อมแล้วนะครับก็ เป็นโอกาสของผมแล้วที่ <coughs> ไม่ออกใช่ไหม ขอส่งเวทีให้กับ D2B ครับผม
ดูทีวีหน่อยเร็ว ช่วยอ้อนร้องด้วยนะคะ
ผิดอีกแล้ว ทุกครั้งที่เจอ
ได้เท่านี้ไม่รักไม่เป็นไร ถ้าอยู่กับฉัน
ขอเสียงดังต้อนรับอ้อนด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ้อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันที่สองแล้วนะครับ
ใช่แต่ยังตื่นเต้นมากเลย
เหรอ
ยังตื่นเต้นอยู่เลยเหรอ
ใช่จริงปากสั่น
เฮ้ยเหรอ
จริง
นึกว่าจะทำลูกคอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้
ตื่นเต้น
เป็นไงบ้างครับเมื่อวานพูดถึงเมื่อวานหน่อยเมื่อวาน
เมื่อวานเราคุยกันเรื่อง
ความรู้สึกเป็นไง
ชี วิตครอบครัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ชีวิตครอบครัว
ก็ ดี
วันนี้ตกลงมีมาให้กำลังใจไหมครับ
มีมาวันนี้โอ้โหยกมาทั้งวงศาคณาญาติเลย
วันนี้ก็มา
จริงเหรอใช่ใช่ของอ้อนอ่ะ แบบวันนี้มาเยอะจริงๆอ๋อนี่
เอานี่ไง
หลานใช่ไหมขออนุญาตได้ไหมคะ
ได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้เลยเลย
ขออนุญาตไป รับดอกไม้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ
โหเยอะจริง
อันนี้ไม่มีของเราเลย
ใช่ครับ รู้สึกอย่างนั้นเลย
มีของอ้อนล้วนๆเลยเหรอ
จริงเหรอใช่เหรอคะ
ยอดเลย
ขอบคุณค่ะ เกรงใจจังเลยขอแป๊บนึงนะคะ
รับไปเลยรับเลยเอาเลยเอาเต็มที่
ไม่เป็นไรเต็มที่ฮะเต็มที่ฮะ หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว ว่าไม่ควรไม่ควร
ครับ
ขอบคุณ
โหเยอะจริงนะ
ใช่ไหมใช่ไหมของเราได้เลยทีเดียว
ใช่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 
ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ของอ้อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่
อ๋อ หมดยังครับ
มีไหมครับมีอีกนี่ไง
แล้วค่ะ
ฝั่งนู้นมีไหม
ไม่มี พอแล้วเกรงใจ
คุณครับ
โอเคค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
โอเค เกรงใจจังเลย
มาเยอะจริงนะนั่นไง
หมดแล้วนะ
ไม่ใช่นะ
อ๋อ
เอา
อ๋อ
ยังมีอีกนะครับมีอีก ครับผม โอ้อันนี้ไม่รับไม่ได้เนาะ
ค่ะอันนี้คุณแม่ค่ะอันนี้คุณแม่
อ๋อ
จำได้จำได้เห็นแค่ตาก็จำได้
สวัสดีครับคุณแม่
อ้าว สามีมาไหม
สามีไม่มาค่ะ สามีนั่งชอบนั่งเฉย
อ๋อ
จริงๆอ้อนก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเรียนมากับเราเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่จริงๆจริงๆอ้อน
เราก็เจอกันมาตั้งแต่แบบ
ตอนที่ไปเรียนเนี่ยอ้อนจะเจอพี่บีม
อ่าฮะ ใช่
คือรู้ว่าจะมีพูดถึง D2B แล้วกันเนาะตอนที่แบบแรกๆเลยที่ได้ยินชื่อ
อ่าฮะ
D2B
ครับ
อ้อนอะรู้จักพี่บีมก่อนเพราะพี่บีมมาที่ห้องเรียน
ครับ
เรียนคลาสเดียวกัน
เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าพี่บีมอยู่นานมากอ่ะ2 ปีกว่า
เหรอ
ใช่ใช่ที่เขาไม่ได้ออกสักทีอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่เขาได้เจอคนเยอะอ่า
อ่า เขาเจอคนเยอะ
เจอคนเยอะ
<laughs> คือพี่บีมเนี่ยอ้อนเจอแล้วเจอพี่แหม่มพัชริดาบอกว่า
อืม
เดี๋ยวจะมีเด็กจุฬานะอ้อน
อ๋อ
หล่อมากรอเลยตีตี
อืม
พอมาถึงก็
รู้สึกไงใช่อย่างที่เขาโฆษณาไว้ไหม
ได้
เฮ้ย
พูดเล่น
มันดูแบบ
รอสิ <laughs> รอแล้วก็มาเจอตอนที่เป็น D2B แล้วอ้อนค่อยเห็นแดน
อ๋อ
แต่มีคนเมาส์มาว่าแบบเขาจะแบบคมเข้มแบบไทยๆ
อ๋อ ใช้คำว่าเมา
เมาส์
<laughs> อ่อน
อะไร
ดีดี
เมาส์ในทางที่ดี
อ๋อ
แล้วเจอแล้วเป็นไงครับ
คิดว่าไง
นี่ไงคิดว่าไงอ๋อไม่ต้องตอบก็ได้
รอ
อ๋อ
รอ
ผมแค่แบบไทย
รอ เขาเป็นแบบไทย
ตอนนั้นเข้ามาชุดนักเรียนอยู่เลยเนาะ
เขามาชุดนักเรียนพี่บีมก็แหมพี่บีมก็ชุดมหาลัยล่ะ อ้อนก็ชุดนักเรียนล่ะ <laughs> ส่วนพี่บิ๊กเนี่ยจะคือได้ยินจากเพื่อนของเพื่อนมาก่อนเอาจริงๆว่าแบบแบบน่ารักปากแด
อืมว่า อ่า
งๆ แก้มป่องๆอย่างนี้
ก็เจอก็ไม่ได้ผิดคาดอะไร
ไม่ได้ผิดคาดอะไรมีแดนนี่แหละผิดคาดที่สุดเลย
ทุกคน ก็คือ
พูดเล่นนะ
ก็คือแบบดูดีกว่าที่เขาเมาส์กันไว้
ใช่
ใช่ไหม
หล่อกว่าเยอะ
ใช่ ยิ่งวันนี้เนี่ยดูดีขึ้น22เท่า
อันนี้หมายถึงใครคะ
เราเอง
อ๋อโอเค
โอเคชมตัวเอง
ไม่กล้าแทรกเลยเหมือนกับว่าทั้งสองคนคือแบบสนิทกันมากเพราะว่าแบบถ่าย ไวไลท์เฟชชี่ด้วยกัน
ไปเฟชชี่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
พี่ก็เลยไม่กล้า
อืม
จริงๆตอนถ่ายไวไลน์ก็
เข้าไปยุ่งอะไร
คุยกันน้อยมาก
อ้าวเหรอ
<laughs> พูดเล่นก็คือถ่ายด้วยกันใช้เวลาแบบนานแล้วเจอกันตลอดเอาจริงๆก็มีเรื่องราวอะไรเยอะแยะที่เกิดขึ้นตอนที่ถ่ายละครเนาะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่ไหนๆก็มาแล้วขอนิดนึงได้ไหมคะ
เอาดิ
ได้ครับ
ขอเสียงของคนที่คิดถึงไวไลท์เฟรชชี่หน่อยได้ไหมคะ เรายังคิดถึงเลย
เยอะมาก
ก็หวังว่าเสียงนี้เพื่อนๆของเราก็จะได้ยินด้วยเหมือนกัน
ครับแล้วก็ขอบคุณอ้อนมากๆที่มาร้องเพลงกับ
ค่ะ
B2B แล้วก็
ใช่ครับ
มาเป็นแขกให้กับ
เกสพิเศษให้กับ
นะครับขอบคุณมาก
ใช่วันนี้ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ยินดีมาก
แล้วก็ขอบคุณพี่บีมแล้วก็พี่แดนแล้วก็พี่บิ๊กด้วยค่ะ
ๆครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะค
ขอเสียงให้
ขอ
ะ
อ้อนด้วยคร
เสียงดังๆให้อ้อนด้วยคัรับ
บขอบคุณครับ
ก็พอคุยกับอ้อนแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนรู้จักกันมานานมากเลยเนาะ
ครับ
นานมากๆเหมือนย้อนกลับไปตอนตั้งแต่แบบก่อนเราเป็น D2B
ใช่
อย่างที่คุยกันนะครับทำงานออกอัลบั้มด้วยกันนะครับผม
ครับ
แล้ววันนี้ก็คือได้เจอกับคนที่แบบว่าเรียกว่าเป็นแบบ เป็นเพื่อนเก่าของเรา ผู้จัดการที่เดินทางไปไหนมาไหนกับเรามาตลอด
ครับ
กับ D2B นะครับจริงๆสนิทกับบิ๊กมากๆเพราะว่านอนห้องเดียวกับบิ๊กวันนี้เจอกันแล้วเหมือนแบบว่าเวลาเจอกันแล้วก็
ครับ ใช่
ภาพความทรงจำเก่าๆมันย้อนกลับมาเยอะมากเลยนะ
ครับ ก็เราก็เลยอยากจะ พูดถึงในช่วงเวลาที่ผ่านมานิดนึงนะว่า ถ้า ย้อนกลับไป 22 ปีนะครับ ว่า เอ๊ ถ้าเกิดมันมีแบบ มันมีโซเชียลมีเดียเยอะ
ใช่
เราจะเป็นยังไงจะถ่ายทอดออกมาแบบไหนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่มันมีอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้นที่เมื่อวาน
ใช่
จะไม่รู้ในวันนี้ เราก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมซึ่งเราตั้งช่วงนี้เอาไว้นะว่าเป็นช่วง อะไรวะ เป็นช่วง
D2B on Tour D2B on Tour Vlog ครับ
โอเค ซึ่งสถานที่แรกของเรานะครับก็คือ อันนี้เลย
ใช่ครับห้องอัดครับก่อนอื่นถอดเสื้อก่อนร้อน
เราจะพาทุกคนนะครับผมเข้าไปจุดเริ่มต้นของเรานะครับ ห้องอัด นี่เป็นห้องอัดของเรานะ
ห้องอัดเสียงนะครับ
ใช่
คือเป็นจุดเริ่มต้นของนักร้องเรียกว่าทุกคนในการทำงานออกมาแหละนะ
ครับ ใช่
จริงๆอ่ะพอพูดถึงห้องอัดพี่ก็จะนึกถึงคนที่มีหน้าที่แบบว่าอยู่เบื้องหลังเราที่ทำงานอะไรเกี่ยวกับ แบบทั้งแต่งเพลงทั้งโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้เรารู้ว่าโอ้สมัยก่อนก่อนที่เป็น
โปรดิวเซอร์
D2B อ่ะเวลาเขามองเราสามคนอ่ะ เขามองแบบ ฉันจะทำอะไรกับพวกมันสามคนนี้ดี
อย่างที่ผมเล่าไปอย่างที่พี่เกริ่นไปว่าคนแรกก่อนก็คือแบบว่าเป็นผู้จัดการ
ใช่
เป็น AR อะไรเงี้ยคนดูแล
เป็น AR ก็คือ Artist Relation
ใช่คือเขาไปเจอพวกเราในแบบห้องซ้อมเต้นครั้งแรกเขาก็ซื้อลูกชิ้นมาให้พวกเราเลี้ยงนะครับบอกว่ามีภารกิจต้องดูแล วง
ใช่
เป็นบอยแบนด์น้องใหม่นะครับ3 คน เขาเล่าให้ผมฟังว่าครั้งแรกที่เขาเจอพวกเรา3 คนมาซ้อมเต้น
อ่า
นะซึ่งตอนนั้นซ้อมเพลงชาติต่างๆแล้วแหละ แล้วก็เขาบอกว่าเขาคิดในใจว่า โหเอาอะไรมาให้กูวะเนี่ย จริงๆซึ่ง ไม่ได้เป็นคนเดียวไงที่พูดแบบนี้
ไม่ได้คนเดียว
โปรดิวเซอร์เรา
คนที่เป็นโปรดิวเซอร์ของเราก็คือพูดแบบนั้นเหมือนกันโปรดิวเซอร์เราครั้งแรกที่เจอนะครับใส่เสื้อ Linkin Park
คือ Linkin Park นี่เป็นวงร็อกแบบร็อกวากเลยอะวาก
ใช่แบบล็อกวากมากๆแล้วก็คือแบบอยู่ๆก็คือโดนโยนงานแบบบอยแบนด์3คนนี้คนนึง แบบเด็กเรียนมากๆคนนึงก็คือเป็นแบบเด็กเหมือนเพิ่งเตะบอลมาประมาณนั้นแล้วก็มาคุยแบบโอ้มันก็คือเราก็เข้าใจความยุ่งยากของในการมองภาพนะ
เขาก็พูดมาว่าโอเคนี่เราชอบวงLinkin Park มากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำพวกนายเป็นแบบบอยแบนด์ แล้วเราก็ถามว่าแล้วพี่โอเคไหมเขาบอกว่า ก็ต้องทำ ขอบคุณสำหรับความมั่นใจ แต่สุดท้ายแล้วก็
ทำออกมาได้ดีมากเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหดี
โอ้โหนี่มันเพราะว่าอะไรอะ เราไม่ได้ยินเสียงตอบรับเลยอะ ไม่ดีเหรอครับ D2B
ต้องอย่างนี้ก็นี่แหละคือความตาแหลมมากยังไง
ครับ ครับผม ซึ่งจริงในการทำงานอัลบั้มนะครับผมก็เขาก็จะมีเขียนเพลงเขียนอะไรมาให้พวกเรานะครับผมเมื่อวานก็เล่าไปแล้วว่าแต่ละเพลงเนี่ยจริงๆเขาก็จะมอบหมายหน้าที่ว่าคนนี้เพลงนี้ใครร้องท่อนนี้ใครร้องไงใดๆนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ย จะเมาให้ฟังว่าบิ๊กเองเนี่ยเขาเป็นคนแบบชอบเลือกท่อนอะไรอย่างเงี้ยนะว่าแบบไอ้ท่อนนี้เขาอยากร้องท่อนนั้นอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมเองก็แบบ บางทีก็จะแบบไม่ค่อยได้แบบร้องท่อนคือได้ร้องน้อยครับ ได้ร้องน้อย บางทีก็แบบ หลับไป เหมือนคือ ปกติผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมการทำงานเนี่ย มันเริ่มต้นตั้งแต่แบบประมาณแบบ2 ทุ่มเนี้ยแล้วไปเริ่ม6 โมงเช้าอะไรเงี้ย นอนอยู่ห้องอัดอะแล้วผมเป็นเด็กอนามัยไงเข้าใจใช่ป่ะ3 ทุ่มหลับแล้วอะไรเงี้ยก็ไปถึงห้องอัดปุ๊บก็อัดท่อนแรกปุ๊บแล้วก็เอาบีไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวน้อง2 คนร้องตื่นขึ้นมา เสร็จแล้ว เอ้าได้ร้องท่อนเดียว
ซึ่งเขาคาดหวังมากกับเพลงนั้นอ่ะ ซึ่งมันคือเพลงอยากเป็นคนนั้นในใจเธอ
ใช่
เขาจะต้องควรค่ากับการได้ร้องฮุกนะด้วยจังหวะอะไรเงี้ยครับ
อย่าว่าเลยอย่าว่าแต่ว่าเพลงที่พี่อยากร้องแล้วพี่ไม่ได้ร้องเลยเพลงที่แดนอยากร้องแดนก็ไม่ได้ร้อง
ครับ
จริงๆแล้วมีเพลงเพลงหนึ่งที่มันเหมาะกับแดนมากๆนะครับแต่ว่า เขาเอามาให้ผมร้อง ซึ่งเดี๋ยวเราจะร้องเพลงนี้กันนะครับ
ครับช่วยเราร้องด้วยแล้วกันนะ
ใครจำเพลงนี้ได้นะครับ เก็บมาตั้งนานจะพอเข้าใจไหม หญิง ว่าผมหญิง ที่จริง คุณจะเป็นใจ หรือเปล่า
โอ้ยจำได้ด้วยอ่ะดีใจจังเลยอ่ะ